อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกับคุณครูพี่อุ้งนะคะ หลังจากที่ได้ห่างหายกันไปสองสัปดาห์นะคะ เพื่อตามงานนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ส่งงานเหมือนเดิมนะคะ สามารถทักแชทไลน์คุณครูได้ ใครคนไหนที่ทำไม่เป็นจริงๆนะคะ นัดพบคุณครูได้นะคะที่โรงเรียน สักแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว คุณครูก็จะสอนให้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะคะ ขึ้นเรื่องใหม่ การเขียนโปรแกรมโดยใช้สื่อเว็บไซต์ code dot org เป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือเป็นคำคำสั่งแบบรหัสนะคะ เวลาสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน สั่งให้หุ่นยนต์ทำงานนะคะะทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะ เวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์ code dot org เราเข้าไปที่ Google สามารถเล่นได้ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ พิมพ์คำว่า code dot org ก็จะขึ้นมานะคะ ก็จะเข้ามาเดี๋ยวครูจะสาธิตให้หลังจาก หลังจากคลิปนี้นะคะ เว็บไซต์ code dot org เนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร คนที่ทำองค์กรนี้ขึ้นมาก็คือฮาดี และอาลีฟาโตวีนะคะ เป็นคนตั้งองค์กรนี้ขึ้นมา จุดประสงค์เพื่อต้องการให้นักเรียนในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรียนรู้วิธีการ เขียนโปรแกรมในวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ย ได้นำเข้ามาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่งแก้เพิ่งแก้จากวิชาคอมพิวเตอร์เป็นวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ โดยเขาทดลองป หนึ่ง ประเทศไทยนะคะป หนึ่ง กับป ห้า อ่า ป สี่ นะคะ แล้วก็พอปีถัดไปป สอง กับป ห้า ปีถัดไปอีกป สาม กับป หก ซึ่งในปีในปีที่แล้วเนี่ยพี่ป สาม เพิ่งเรียนไปนะคะ ในประเทศไทยนะเพิ่งเรียนไป เป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศเรา นะคะอ่าทีนี้เราก็ หลีกหลีกหนีไม่พ้นนะคะ เพราะว่าเราต้องตามให้ทันประเทศอื่นด้วยนะคะ ทีนี้ มาดูกันนะคะ การเขียนโปรแกรมคำสั่งโค้ด code dot org เนี่ย เป็นโปรแกรม หนึ่งเป็นเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ในการเขียน ก็จะมีอีกหลายโปรแกรมนะคะ ในการเขียนโปรแกรมโค้ดก็จะมี Scratch อะไรแบบนี้ด้วยนะคะอ่าทีนี้ อันนี้นะคะเป็นโปรแกรม ที่ทำกับคอมพิวเตอร์ นะคะ พอเราเข้าไปแล้วก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้ โปรแกรมนี้คนที่สร้าง Facebook เป็นคนเขียนขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ เป็นให้ฟรีนะคะ ให้ฟรี ให้ให้เล่นฟรี มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะ เป็นคนทำอันนี้ขึ้นมา ก็จะมีบัตรคำเหมือนเดิมค่ะ และให้เราเนี่ยเรียงบัตรคำว่า Angry Bird ไปหาลูกหมูเนี่ยให้ใช้คำสั่งไหน ซึ่งไอ้ตรงนี้นะคะ มันจะไปต่อยอดให้หุ่นยนต์นะคะ ว่าทำไมคุณครูสอนให้นักเรียนเล่นเกมแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นการพื้นฐาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเอาคำสั่งเนี่ย ไปทดลองกับหุ่นยนต์ในขั้นเบื้องสูงๆนะคะ advance อะไรเนาะนะคะ ก็ต้องเริ่มแบบนี้นะคะ อ่าซึ่งเราจะต้องรู้พื้นฐาน ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้เราก็จะต่อยอดไปไม่ได้ นะคะ หลังจากที่เราทำโปรแกรมนี้นะคะ เดี๋ยว คุณครูจะทดลองให้ทำดูนะคะ เอาประมาณสักด่านด่านที่หนึ่ง ถึงด่านที่สามพอนะคะสำหรับน้องป หนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าโปรแกรมโค้ดนะคะ โดยการใช้ Google จากโทรศัพท์มือถือ วิธีการทำก็คือไปที่แอป และหลังจากนั้นให้ไปที่ Google ไปที่ Google ตรงนี้นะคะ Google Chrome นะคะ หลังจากที่เราเข้าไปตรงนี้แล้ว ให้เราพิมพ์ข้างบนตรงนี้ พิมพ์ว่า C O D E O R G แล้วก็กดที่คำว่าไป เราก็จะเห็นหน้าจอมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่หน้าจอเราเป็นแบบนี้แล้วให้กดเลือกภาษาเป็นภาษาไทย เป็นภาษาไทยนะคะ เราจะเห็นว่านี่คือหน้าจอหลักของการเรียนวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ เปลี่ยนโลกได้ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราไปที่คำว่านักเรียน เมื่อกดที่คำว่านักเรียนแล้วไปที่หลักสูตรเร่งรัด อ่ามันมันก็จะมีบทเรียนแบบออฟไลน์ เด็กอายุ สี่ ปีขึ้นไป ให้เรามาที่ตรงนี้นะคะ อายุ สิบถึงสิบแปด ปี ซึ่งเราอยู่ป หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ถึง สิบ ปี แต่ว่าลองดูนะคะ อ่าเราเรียนไปให้ทันเพื่อนนะ เกินอายุไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรอ่าทีนี้เรามาดูนะคะอ่าแนะนำววิทยาการคำนวณกิจกรรมถอดปลั๊กตรงนี้นะคะ อันที่ ไปที่อันที่สองนะคะ เขาวงกต อาจจะได้เหมือนในหนังสือเรียนของเรานะคะ คุณครูจะให้เราทำ อ่าด่านที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ลองดูด่านที่หนึ่งนะคะ อ่าเมื่อเราเข้าไปที่ด่านที่หนึ่งตรงนี้แล้วนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้เราหมุนโทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์ของนักเรียนบางคนนะคะ ยังไม่ได้ตั้งหมุนอัตโนมัติให้เราเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมา อ่ะตรงนี้นะคะ อ่าหมุนอัตโนมัติตรงนี้นะคะ อ่าถ้าของใครยังไม่ตั้งก็คือให้ตั้งไว้นะคะว่าสามารถหมุนอัตโนมัติได้หลังจากที่เขาบอกว่าให้เราหมุน อ่าพอเราหมุนอ่าเราลองหมุนโทรศัพท์ดู ตั้งให้เหมือนกับที่เขาบอกนะคะก็จะได้มาแบบนี้หลังจากนั้นให้กดที่คำ อ่ากดปิดนะคะกดปิด อะไรที่ขึ้นมาเราก็กดปิดให้หมดนะคะหลังจากนั้น อ่าเราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ Angry Bird ไปหาลูกหมูต้องเดินไปกี่ก้าวนะคะต้องเดินไปกี่ก้าว อ่า เราก็มาดูข้างล่างนะคะ กดปิดไปให้หมดเลย เขาให้มาแล้วไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเราก็ใส่ไปอีกอีกก้าวหนึ่งนะคะก็คือกด ที่กล่อง เครื่องมือนะคะเราก็กด ลาก อ่านะคะกดลากดึงไปไว้ให้ต่อกันนะคะให้ติดกันหลังจากนั้นให้กดที่คำว่าเริ่ม อ่ากดที่คำว่าเริ่ม ตรงนี้นะคะ เริ่มอีกครั้งหนึ่ง อ่ามันไม่ไป นะคะ ต่อไป หลังจากนั้น ให้เราไปที่คำว่าถัดไป ย่อให้เล็กนิดนึงนะคะ ไปที่คำว่าถัดไป อ่า ตรงนี้เขาให้มาแล้วไปข้างหน้าหนึ่งเก้าเราต้องเดินไปหนึ่ง สอง สาม เก้านะคะเราก็ใส่ไปข้างหน้าสามเก้าอันนี้เป็นการเขียนเบื้องต้นนะคะซึ่งจะมีถ้าเราไปด่านถัดไปเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือแบบทำยังไงให้เดินไปแบบเร็วๆนะคะเขาจะใช้คำสั่งนี้ในการสั่งหุ่นยนต์ให้ทำงานนะคะหรือว่าบางครั้งเวลาเราจะกู้ระเบิดแบบนี้นะคะ เราจะเขียนคำสั่งให้สั้นลงทำยังไงแบบให้มันไปกู้แบบเร็วๆนะคะไปข้างหน้าสามครั้งตรงนี้มันเราจะเห็นว่ามันซ้ำกันนะคะ เราก็ใส่สามารถใส่เครื่องหมายทำซ้ำได้ซึ่งจะอยู่ในด่านต่อไปนะคะ ทีนี้ เราก็กดเริ่ม อ่าแล้วก็กดต่อไปนะคะคุณครูให้ทำถึงด่านที่สาม สามพอนะคะเพราะว่ายังอยู่น้องปหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเน้นกันตอนที่อยู่ปสองนะคะ อ่า ตอนนี้มันจะมีคำว่าหันซ้ายหันขวาแทรกเข้ามาแล้วเมื่อกี้เรามีแต่เดินไปข้างหน้านะคะ อ่าเดินไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สอง เก้าใส่ไปข้างหน้าสอง เก้าหลังจากนั้นก็คือหันขวา อ่าจะมีแบบหันซ้ายหันขวาให้เราคิดนะคะเพราะว่านี่คือวิชา วิทยาการคำนวณต้องมีการคิดนิดหนึ่งนะคะ หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง หลังจากนั้นก็กดที่คำว่าเริ่ม อ่ะไม่ไปถ้าของใครไม่ไปก็กดอีกครั้งหนึ่ง อ่าโอเค พอมันขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำการบันทึก อ่าทำการบันทึกนะคะ เพราะคุณครูจะดูว่านักเรียนสามารถเขียนได้กี่บรรทัด ถ้าเราเขียนสั้น อ่าเราก็จะได้คะแนนเยอะนะคะ ที่บรรทัดตรงนี้นะคะ ของครูได้สิบห้าบรรทัด ของใครที่เกินสิบห้าบรรทัด อ่าก็แสดงว่าเดินไป นาน เดินนานเกินนะคะ อ่าหลังจากที่นักเรียนแคปหน้าจอมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งมาให้คุณครูทางไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือให้ไปที่ Google ที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน ดับเบิลคลิกก็คือกดสองครั้ง หลังจากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า ตรงนี้ก็ได้นะคะ C O D E ที่อ่านว่าโค้ดนะคะ dot org หลังจากนั้นให้กด enter อาจจะช้านิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของนักเรียนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้เหมือนกับในโทรศัพท์เลยนะคะ ก็เปลี่ยนภาษา จากภาษาไทยก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่าซึ่งทางที่ดีเขาบอกว่าเวลาทำก็คือให้ทำภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าน้องปหนึ่งทำภาษาไทยก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปที่คำว่านักเรียน หลังจากนั้นให้ไปที่คำว่าหลักสูตรเร่งรัด หลังจากนั้นให้ไปที่ อันที่สองนะคะ ก็คือเขาวงกตไปด่านที่หนึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้น อะไรที่ขึ้นมาเราก็กดกากบาทปิดไปหมดเลยนะคะ ปิดไปหมดเลย เขาเขาให้คำแนะนำมานะคะ ว่าให้กดแบบไหนแบบไหนนะคะ เราไม่ต้องอ่านแล้วนะคะ เราทำเลย วิธีการทำก็คือเขาให้มาแล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถ กดจับได้นะคะ ก็จะมีเสียงด้วย เขาให้มาแล้วไปข้างหน้าหนึ่งเก้า เอา Angry Bird ไปหาลูกหมูเดินไปสองก้าวแบบนี้ หลังจากนั้นกดที่คำว่าเริ่ม ต่อไปกดที่คำว่าไปต่อ อ่า เขาให้มาแล้วไปข้างหน้าหนึ่งเก้าเราก็ใส่ไปอีกสองเก้านะคะ หนึ่ง สอง กดที่คำว่าเริ่ม โอเค ต่อไป กดไปต่ออีกด่านที่สาม
นักเรียนคนไหนต้องการที่จะทำต่อไปก็ทำต่อไปถึงด่านที่ยี่สิบเลยก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ เขียนให้สั้นนะคะ เขียนให้สั้น ไปข้างหน้าสองเก้า หันขวา แล้วก็ไปข้างหน้า แล้วก็กดที่คำว่าเริ่ม เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูด่าน ด่านที่ยากๆนะคะ ด่านที่มีเครื่องมือ ขึ้นมาอีก ถ้าเราข้ามขั้นได้ไหมลองดูนะคะ อ่าได้ ตรงนี้นะคะ เห็นหรือยัง อ่า ที่จริงเวลาเราเขียนก็คือเราจะใส่คำว่าไปข้างหน้า ห้าเก้า แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า สอนล่วงหน้านะคะ แต่ว่ายังไม่ให้ทำก่อนนะคะ ให้ทำถึงด่านที่สามก่อน อ่า เราจะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราจะให้ Angry Bird ไปหาลูกหมู เราต้องเดินไป ห้าเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราต้องใส่คำสั่ง ห้า ครั้ง ซึ่งอาจจะทำให้ช้านะคะ วิธีการทำก็คือ ลบไปให้หมดเลย ห้า อันเนี้ย เราใส่เฉพาะตัวนี้นะคะ ตัวที่ใช้ในการทำซ้ำ แล้วก็ใส่คำว่าไปข้างหน้าเข้าไปในด้านใน มีมันเป็นลักษณะเหมือนกับปากจระเข้นะคะ แล้วก็ใส่ข้างหน้าบอกว่าไปห้าครั้ง เขียนแค่สองบล็อกนะคะ ก็คือบล็อกทำซ้ำกับบล็อกไปข้างหน้า นะคะ มันก็จะเดินไปแบบนี้ นะคะ นี่คือคำสั่งลัดนะคะ เวลาเราสั่งให้หุ่นยนต์ทำงานก็จะทำแบบนี้แหละนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสอนเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนทำถึงด่านที่สามแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอตรงนี้นะคะ เพราะว่าคุณครูจะดูว่านักเรียนเขียนได้กี่บรรทัด ค่ะ ขอบคุณค่ะ